หมื่นพันคำย้ำพูดพิสูจน์คน หมื่นอักษรเขียนจนล้นหนังสือ คำสัญญาแสนครั้งช่างเล่าลือ ยังไม่เท่าครั้งเดียวคือลงมือทำครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วผมก็เด็กวานสื่อนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม ครับ EP นี้ก็ผมจะพามาชมนะครับเหรียญของหลวงพ่อแจ่มนะครับ วัดวังแดงเหนือนะครับผมขออนุญาตนะครับผม หลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือนะครับ หรือพระครูประภาสธรรมคุณนะครับผม ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับปรากฏชื่อเสียงของพระเกจิเรืองวิทยาคุณหลายต่อหลายท่านนะครับ ซึ่งแต่ละองค์ก็เชื่อได้ว่าในความเก่งกล้าทางวิชาการแล้ว มีเรื่องเล่ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีบทบาทในการสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวบ้านได้อย่างดีเยี่ยม ดังเช่นหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือนะครับ เกียรติคุณของท่านยังเป็นที่สรรเสริญ กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนะครับ โดยเฉพาะขุนแผนเนื้อดิน ผสมว่าน108พระขันมีดหมอและก็เหรียญรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ผมมีค่านิยมขั้นสูงและพุทธคุณสุดยอดนะครับผม หลวงพ่อแจ่มนะครับ ผม มีนามสมณศักดิ์ที่พระครูประภาสธรรมคุณนะครับ เกิดวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2446 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น3ค่ำเดือน 5 ปีเถาะนะครับ ณ บ้านวังแดง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บิดาชื่อนายบาง มารดาชื่อนางสุมนะครับผม อายุ 20 ปีได้อุปสมบทที่วัดวังแดงใต้นะครับ เมื่อวันที่ 20 มีนา พุทธศักราช 2466 มีพระอธิการสานะครับเจ้าอาวาสวัดวังแดงเหนือเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่า ธรรมปาโลนะครับผม บวชเข้าพรรษาได้ปีที่ 4 นะครับผมท่านได้ หันมาศึกษา ทางพุทธคมคาถานะครับ โดยมีพระอาจารย์สาและก็พระอาจารย์โปนะครับ เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ และยังได้ขอตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์เพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นฆราวาสอยู่ละแวกนั้นนะครับ ต่อมานะครับเมื่ออาจารย์ของท่านมรณภาพลงท่านจึงได้นำ วิชาการเหล่านี้นะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีชาวบ้านมาให้ท่านนะครับ ช่วยเหลือมากมายนะครับ ผมและท่านก็ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรนะครับ พอท่านมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะน้ำมนต์ของท่านนะครับผม สำหรับหลวงพ่อแจ่มนะครับ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2515 นะครับ ทุกวันนี้นะครับชื่อเสียงของท่านยังคงนะครับ เป็นความ อมตะสืบมานะครับผมจนถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อแจ่มนะครับ และท่านก็มีศักดิ์ก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม มาชมเหรียญของท่านกันนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อจำนะครับผม อะไรเงินนะครับผมชื่อ รูปท่านครึ่งองค์นะครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับ เหรียญเสมานะครับผม ด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อจำนะครับผมแล้วก็เป็นรูปท่านครึ่งองค์นะครับ มีลายกระหนกอ้อมนะครับมาดูหน้าตาท่านนะครับ แบบนี้นะครับรอยขีดรอยข่วนนะครับ กระหนกเป็นมังกรรอบนะครับ มังกรสองตัวหันหัวเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าผิวเรียบตึงดีนะครับ ท่าน นะครับสำหรับหลวงพ่อจำท่านมีเป็นศิษย์พี่ของหลวงพ่อ นอนะครับวัดกลางท่าเรือนะครับผม เรียนที่สำนักเดียวกันนะครับผม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ ดูจอแบบนี้นะครับ ยันนะครับอยู่ตรงกลางนะครับข้างบนเขียนว่า20 มีนานะครับ2519นะครับผม ขอบเหรียญนะครับตั้งนะครับ ตรงกลางเป็นยันนะครับ ทางใต้เขียนว่าที่ระลึกในงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หล่อรูปพระครูประภาสธรรมคุณนะครับผม วัดวังแดงเหนือจังหวัดอยุธยานะครับ เสียนเสียงแสวิ่งนะพาลงมาดูรอยต่ออักขระยันต์แต่ละตัวนะครับต่อกันนะ ครับ นะครับหลวงพ่อจำนะครับ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับดูขอบข้างนะครับ รอยตัดจะกินแบบเม็ดทรายนะครับผม แบบนี้นะครับ 19นะครับผมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ รอยตัดกินแบบเม็ดทรายนะครับ ที่ครึ่งลงไปนะครับผม นะครับสำหรับด้านหลังนะครับผมจะแบบนี้ ด้านหน้านะครับ นี่เกจิดังนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผม พบกันใหม่ EP หน้านะครับมาดูว่าเด็กวันซืนจะมีเกจิท่านไหนไหมเพื่อนๆได้ชมนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม